ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดู Kiro Agent นะคะ กับตัวที่เป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ ก็คือ Power นะคะ เขาบอกว่าก็ Empower นะคะ Kiro Agent นะคะ กับ Expertise นะคะ ก็คืออะไร เขาบอกว่า Powers นะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่เราทำการ add specialized context นะคะ แล้วก็ tool นะคะ เพื่อที่ให้ Kiro เนี่ย Agent นะคะ สามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะคะ ก็คือเรานะคะไม่จำเป็นที่จะต้องทำการ set up นะคะ ตัวที่เป็น MCP Context Overload นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า Kiro Powers เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก็คือเขาบอกว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยค่ะ ใช้นะคะตัว Stripe นะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำการอ่าน document นะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้นะคะว่าการใช้ Stripe แล้วก็การ implement เนี่ยทำได้ยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรานะคะต้องการที่จะรู้ว่าทำการใช้งาน Webhook นะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าเรานะคะไม่เคยใช้ Stripe เนี่ย มันก็จะมีความซับซ้อนนะคะ ในการที่เรานะคะจะทำการเรียนรู้ตัวที่เป็น knowledge เกี่ยวกับ Stripe นะคะ ซึ่งก็คือเขาบอกว่า AI Assistant นะคะ ก็คือจะช่วยเป็นตัวช่วยนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำการ access ตัว framework expertise นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีการ shift นะคะ ตัวที่เป็นฟีเจอร์เนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะ AI agent นะคะ ก็คือจะมี challenge นะคะ ก็คือ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยค่ะ ไม่มีการ build up knowledge นะคะ ตัว AI เนี่ยก็จะทำการเดานะคะ แล้วก็ทำการ loop นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะมาดูว่าเนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่มี framework context เนี่ย agent ก็จะทำการเดานะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าตัว agent นะคะ ก็คือสามารถที่จะทำการ query นะคะ Neon นะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่มีความ มันจะไม่สามารถที่จะมีการเข้าใจนะคะ connection pooling นะคะ ของตัวที่เป็น serverless นะคะ มันสามารถที่จะทำการเรียก API นะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่รู้ว่า pattern ที่ถูกต้องเนี่ย แล้วก็ best practices เนี่ยคืออะไรนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าการที่เรานะคะไม่ได้มีการ build up ตัวที่เป็น expertise เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องทำการ manually นะคะ read document นะคะ แล้วก็ทำการ redefine refine นะคะ approach ว่าเราเนี่ยค่ะจะทำยังไงนะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะ ซึ่ง ก็จะมีการ repeat นะคะของส่วนที่เป็น trial นะคะ แล้วก็ error นะคะ กับ tool ทุกๆตัวนะคะ กับ framework ทุกๆตัวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น domain นะคะที่ outside นะคะ ตัวที่เป็น core expertise นะคะ ซึ่งตัว power เนี่ยก็จะให้ agent นะคะ มีการเชื่อมต่อกับตัว extension นะคะ ซึ่งตัว instance ตัวนี้นะคะ ก็จะทำการ access นะคะ ตัวที่เป็น specialized knowledge นะคะ นั่นเองนะ ก็คือ เราเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำการทำงานนะคะ กับโดเมนที่เรานะคะไม่คุ้นเคยได้อย่างเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามี context นะคะ เยอะเกินไปเนี่ย agent ก็จะมีการทำงานที่ช้าลงนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่า MCP นะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยนะคะให้ framework เนี่ยจะช่วยนะคะในการ solve problem นะคะของ framework context problem นะคะ แต่ว่ามันนะคะก็จะมานะคะกับตัวที่เป็น issue นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่า connect นะคะ MCP server 5 ตัวนะคะ แล้วก็ agent เนี่ยก็จะมีการโหลดนะคะ tool definition นะคะก่อนที่จะทำการเขียนโค้ดนะคะ ซึ่งตัว server เนี่ยก็คือจะมีการ consume นะคะโทเก้นนะคะก็คือ 50,000 โทเก้นนะคะ ก็คือประมาณ 40% นะคะของ context window นะคะ ซึ่งก่อนที่เรานะคะ จะทำการ prompt นั่นเองนะคะ ซึ่งตัว tool นะคะก็คือจะเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าเราอะค่ะมี tool เยอะเนี่ย มันก็จะหมายความว่ามี result นะคะ ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่มีการ unstructure นะคะ context ก็จะมีการ overload นะคะ ตัวที่เป็น agent นะคะ ก็คือจะทำให้ response เนี่ยมีการช้านะคะ แล้วก็ quality ของ output เนี่ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาดูนะคะ ก็คือจะมี existing landscape นะคะ ก็คือ AI development นะคะ tool เนี่ยก็มีการพัฒนานะคะอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งตัว Anthropic นะคะ ก็ได้ทำการ announce นะคะ หรือว่า introduce นะคะ ตัวที่เป็น dynamic tool loading นะคะ ก็คือจะเป็น tool search tool นะคะ Claude Skill นะคะ ก็จะมีการ package นะคะ instruction นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น sub agent นะคะ แล้วก็ rule นะคะสำหรับตัวที่เป็น agent behavior นะคะ Cursor นะคะ ก็จะทำการ provide rule นะคะ แล้วก็ cursor rule files นะคะ ซึ่งก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นสำหรับตัวที่เป็น custom instruction นะคะ MCP นะคะ ก็จะทำการ provide นะคะ ตัวที่เป็น standard นะคะ ให้ tool เนี่ยสามารถทำการ communicate นะคะ ระหว่าง clients นะคะ ซึ่งตัว powerful capability นะคะ ก็คือจะมีการเกิดจะมีการจะมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในตัวที่เป็น separate system นะคะ ก็คือ MCP server นะคะ ก็จะเป็น tool นะคะสำหรับ access นะคะ skill นะคะ ก็จะเป็น instruction นะคะ แล้วก็ workflow นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Claude specific นะคะ dynamic tool loading นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น context management นะคะ แล้วก็ rule นะคะ แล้วก็ custom instruction นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น behavior นั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละ separate configuration นะคะ แล้วก็ management เนี่ย เรานะคะก็จะมีการ stitching นะคะ ก็คือมีการเชื่อมต่อนะคะ ตัวที่เป็น tool นะคะ ให้อยู่ในรูปแบบที่เป็น full picture นะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วย tool นะคะ แล้วก็จะมี knowledge นะคะ แล้วก็จะมี dynamic loading นะคะ ซึ่งตอนที่เรานะคะทำการ switch นะคะ ระหว่าง cursor Claude Code นะคะ หรือว่า tool อื่นเนี่ย เราสามารถที่จะทำการ reconfig ได้นะคะ แต่ว่า challenge เนี่ยมันก็จะมีนะคะ ก็คือ สมมุติว่าถ้า developer นะคะ มีการรวมนะคะ ตัวที่เป็น package นะคะ ก็คือทำการ install Stripe integration นะคะ แล้วก็ agent นะคะ ก็จะรู้นะคะว่าจะต้องทำงานหรือว่าใช้งาน Stripe ยังไงนะคะ ไม่ใช่ว่าตัว config MCP server นะคะ ในตัวที่เป็น mcp.json นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำการเขียน skill นะคะ หรือว่าตัวที่เป็น cursor rule file นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำการ set up ตัวที่เป็น dynamic loading นะคะ แล้วก็ทำการ add instruction นะคะ แล้วก็ทำการ repeat เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า Kiro Power เนี่ยมันคืออะไรนะคะ เขาก็บอกว่า Kiro Power นะคะ ก็จะให้เราเนี่ยสามารถทำการรวมนะคะ range ของ development นะคะ แล้วก็ deployment นะคะ เข้าด้วยกันนะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วย MCP2 นะคะ framework expertise นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำการ package เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำการ load นั่นเองนะคะ ก็คือตัวอย่างนะคะที่เราได้พูดไปแล้วนะคะ ก็คือ Neon นะคะ ก็จะทำการดาวน์โหลดนะคะ ตัวที่เป็น expertise นะคะใน Matrix นะคะ ซึ่งตอนที่ Power นะคะก็สำหรับ Power นะคะ ในตัวที่เป็น Kiro Agent นะคะ ก็คือจะมี access นะคะ ไปหาตัวที่เป็น specialized knowledge นะคะสำหรับตัวที่เป็นเทคโนโลยีแต่ละตัวนะคะ ซึ่ง ซึ่งแต่ละ key นะคะที่เป็น Dynamic Loading นะคะ ก็คือจะเป็น traditional MCP นะคะทำการ implement นะคะ load ทุกสิ่งอย่างนะคะ upfront นะคะ ซึ่งตัว power นะคะก็คือจะทำการ activate นะคะ ในสิ่งที่สอดคล้องเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรานะคะ mention database เนาะตัว Neon Power นะคะ ก็จะทำการ load tools นะคะ แล้วก็ best practices นะคะ ซึ่งเราก็จะทำการ switch นะคะ ไปหาตัวที่เป็น deployment นะคะ แล้วก็ Netlify activity นะคะ ตอนที่เราทำการ แล้วก็ตัว Neon นะคะ ก็จะทำการ deactivate นั่นเองนะคะ ซึ่งตัว power นะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยนะคะ ก็คือจะเป็น power.md นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น entry point นะคะของ steering files นะคะ ก็คือจะทำการ onboard manual man ก็คือจะทำการ onboard นะคะ manual นะคะ ก็คือหรือว่า guideline เนี่ย บอกว่า agent เนี่ยค่ะ จะทำงานอะไรกับ MCP server tool ตัวไหนนะคะ ที่มีการ available นะคะ แล้วก็จะมีการใช้งานยังไงนะคะ MCP server configuration นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น tool นะคะ แล้วก็ connection detail นะคะ ของตัวที่เป็น MCP server นะคะ แล้วก็ additional steering นะคะ หรือว่า hooks นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสิ่งที่เรานะคะ ต้องการให้ agent เนี่ย run นะคะ อย่างเช่น hooks นะคะ หรือว่า steering file slash command นะคะ ก็คือตัวอย่างนะคะ ขอจะยกตัวอย่าง Stripe Power นะคะ ผ่านการคลิก install นะคะ ก็คือตอนที่เรานะคะทำการ mention payment นะคะ หรือว่า checkout นะคะ ตัว power นะคะ ก็จะทำการ activate นะคะ แล้วก็ทำการ load Stripe MCP tool นะคะ แล้วก็ตัว power.md steering file context นะคะ ตอนที่เรานะคะทำการทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัวที่เป็น payment นะคะ แล้วก็เรานะคะก็จะเริ่มการทำงานกับตัวที่เป็น database ใช่ไหมคะ ตัวที่เป็น Supabase Power นะคะ ก็จะทำการ activate นะคะ แล้วก็ Stripe เนี่ยก็จะทำการ deactivate นั่นเองนะคะ ซึ่ง ก็จะทำการ created power นะคะ แล้วก็ทำการโหลดตัวที่เป็น community build นะคะ แล้วก็หรือว่าอาจจะมีการ create นะคะ ตัวที่เป็น แล้วก็ทำการแชร์นะคะ เขาบอกว่าแล้วตัว power เนี่ย มันมีความแตกต่างยังไงนะคะ ก็คือเขาบอกว่าอันแรกนะคะ ก็คือ dynamic MCP นะคะ ก็คือจะ เป็น traditional MCP server นะคะ ที่ทำการ load tool นะคะ upfront เลยนะคะ ก็คืออย่างเช่นตัว Figma MCP server เนี่ย ก็จะทำการ expose นะคะ tool นะคะ ก็คือมี tool ทั้งหมด 8 ตัวใช่ไหมคะ ก็คือจะทำการ consume token ทั้งหมดนะคะ 12,000 token นะคะ แล้วก็อย่างเช่น Postman นะคะ ก็จะมี tool นะคะ 122 tool นะคะ ก็ทำการ connect server นะคะ เราก็จะมีการใช้นะคะ portion ของ context window นะคะ ก่อนที่เราจะทำการเขียนโค้ดนะคะ ซึ่งตัว Power เนี่ยก็จะทำการ load tool นะคะ on demand นะคะ ก็คือเราจะโหลดตอนที่เราจะใช้งานเท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะไม่ทำการ consume token นะคะ แล้วก็การโหลดก็จะไม่ใช้เวลานานเกินไปนะคะทำการ install นะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำการ install นะคะ powers นะคะ to 5 5 ตัวนะคะ baseline context usage นะคะ ก็คือจะ baseline นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ zero นะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำการ mention design นะคะ ตัว Figma Power ก็จะทำการ activate นะคะ แล้วก็ทำการ load tool นะคะ ก็คือจะมีอยู่ด้วยกัน 8 ตัวนะคะ แล้วก็เรา switch นะคะ ไปหา database เนาะ ตัว Supabase นะคะ ก็จะทำการ activate นะคะ แล้วก็ตัว Figma เนี่ย ก็จะทำการ deactivate นั่นเองนะคะ ซึ่งตัว agent นะคะ ก็คือจะทำการ load tool นะคะ ที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ กับตัวที่ task ที่เราทำงานอยู่ณขณะนั้นนะคะ อันที่2นะคะก็คือ Power Ecosystem นะคะ Accurate กับตัวที่เป็น Partner Community นะคะ แล้วก็ build ได้นะคะ ด้วยตัวของเราเองนะคะ ก็คือ Power เนี่ยก็จะทำการ design นะคะ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำการ discovery นะคะ แล้วก็ install นะคะ ได้อย่างง่ายดายนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราใช้ accurate นะคะ partner นะคะ หรือว่า community build power นะคะ team เนี่ยก็จะอ๋อแล้วก็จะมีตัวที่เป็น team private tooling นะคะ ก็คือจะ specifically นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อทีมเท่านั้นนะคะ discover install แล้วก็ configuration นะคะ ก็คือจะเกิดขึ้นนะคะ ผ่านตัว IDE นะคะ หรือว่า kiro.dev เว็บไซต์นั่นเองนะคะ เราก็จะทำการโฟกัสในส่วนที่เป็นการสร้างหรือว่า build เท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเรานะคะทำการ partner กับตัวที่เป็น UI development นะคะ เช่น Figma นะคะ Backend development นะคะ พวก Stripe Postman Neon นะคะ Agent development นะคะ Strands นะคะ หรือว่า deployment นะคะ Netflix นะคะ หรือว่า Amazon Aurora นะคะ เราก็จะทำการเปิดนะคะ ตัวที่เป็น Power Panel นะคะ ก็คือจะอยู่ในส่วนที่เป็น panel นะคะ เรา เราก็จะมี capability นะคะ ready นะคะ ก็คือพร้อมที่จะทำการติดตั้งนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เรานะคะไม่จำเป็นที่จะต้องทำการ set up ตัว MCP server นะคะ หรือว่า read document นะคะ ซึ่งตัว tool นะคะที่เรามีอยู่แล้วก็จะทำการ activate นะคะ ตอนที่เราจะใช้งานนะคะ ซึ่งเรา launch partner นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย Datadog Dynatrace Figma Neon Netflixity Netlify นะคะ Postman Supabase Stripe นะคะ แล้วก็ Strand Agent นะคะ ซึ่งในตัว additional นะคะ ก็คือจะมี community member นะคะ เราสามารถที่จะทำการ create power นะคะ อย่างเช่น SaaS Builder นะคะ หรือว่า AWS CDK Infrastructure นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น Amazon Aurora DSQL นั่นเองนะคะ One click นะคะ ในการติดตั้งกับตัวที่เป็น IDE ผ่านเว็บนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะทำการเลือกนะคะตัว Power ผ่าน Kiro นะคะ หรือว่า kiro.dev นะคะ แล้วก็คลิก install นะคะ ตัว Power ก็จะทำการ register automatically นะคะ แล้วก็เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี API key นะคะ หรือว่า environment variable นะคะ เพื่อที่พร้อมเราจะทำการใช้งานครั้งแรกนะคะ ก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องทำ JSON config นะคะ แล้วก็ command line ต่างๆ ทุกคนนะคะสามารถที่จะทำการ build นะคะ แล้วก็แชร์ได้นะคะ ก็คือทำการ import power นะคะ จากตัวที่เป็น GitHub URL นะคะ หรือว่า community build tool นะคะ ซึ่งทีมกับตัวที่เป็น private powers นะคะ สามารถที่จะทำการ import นะคะ local directory นะคะ หรือว่าจะเป็น private repo นะคะ หลังจากที่ทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการแชร์กับทีมนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะมีนะคะตัว tool expertise ตัวนี้ใช้งานได้นะคะ ในตัวที่เป็น Kiro นะคะ อันที่ 3 นะคะก็คือจะเป็น cross capability นะคะ ตัวนี้ก็คือ work in progress นะคะ แล้วก็เขาบอกว่า coming soon นะ แต่ว่าเรานะคะก็จะมาดูว่ามันคืออะไรนะคะ ก็คือ Power นะคะก็ทำงานกับตัวที่เป็น Kiro IDE นะคะ เราสามารถที่จะทำการสร้างนะคะ ตัวที่เป็นฟีเจอร์นะคะ ตอนที่ Power เนี่ยทำงานผ่าน AI Development Tool นะคะ เช่น Kiro CLI Cline นะคะ Cursor Claude Code นะคะ ซึ่งตัว Model Context Protocol นะคะ ก็จะทำการ provide ตัวที่เป็น standard tool นะคะ ในการ communicate นะคะ หรือว่า communication นะคะ ซึ่ง Power เนี่ยก็จะทำการเพิ่มนะคะ ตัวที่เป็น standard สำหรับตัวที่เป็น packaging นะคะ activation นะคะ แล้วก็ knowledge transfer นะคะ ซึ่งสร้างตัว ถ้าสมมติว่าเราสร้าง power นะคะ แค่ครั้งเดียวเนี่ย ก็จะสามารถที่จะทำงานจะใช้งานได้ตลอดไปเลยนะคะ เขาก็บอกว่า Company นะคะไม่สามารถไม่ต้องการนะคะที่จะทำการ maintain นะคะ context กับตัวที่เป็น AI tool นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะทำการ onboard manually นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็คือทำผ่านตัวที่เป็น power.md นะคะ Anatomy นะคะ ก็คือเราจะมาดูโครงสร้างของ power นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเขาบอกว่า เราจะมาดูนะคะว่าตัว power เนี่ยมี structure ยังไงนะคะ ซึ่งเขาก็ได้ทำการนะคะ ยกตัวอย่างนะคะก็คือเป็น Supabase Power นะคะ ที่ทำการที่มีโครงสร้างนะคะที่เพื่อเราที่จะต้องการทำความเข้าใจนะคะว่าแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะทำการใช้งานได้นะคะ ก็คือจะมี front matter นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะทำการ activating นะคะ ตัวที่เป็น power นะคะ ซึ่งตัว front matter นะคะ ในตัว power.md เนี่ยก็จะทำการระบุนะคะทำการระบุตัว power activate นะคะ ซึ่ง keyword นะคะก็จะทำการ trigger นะคะ ตัว activation นะคะ ก็คือเหมือนง่ายๆนะคะ ก็คือมันจะมีแบบถ้าเราใช้ตัว Kiro ใช่ไหมแล้วสมมติว่าเราพิมพ์นะคะ หรือว่า prompt database อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะหรือว่าเรา prompt เป็น Postgres นะคะ ตัว Power เนี่ยค่ะ ก็จะทำการโหลดตัวที่เป็น Supabase นะคะ แล้วก็ตอนที่เราทำการนะคะ เขาบอกว่า let's set up database นะคะ Kiro ก็จะทำการ detect นะคะ database นะคะ ใน keyword นะคะ แล้วก็ทำการ activate นะคะ ตัว Supabase Power นะคะ แล้วก็ทำการโหลด MCP2 นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น power.md นะคะ อันที่2นะคะก็คือจะเป็น onboard นะคะ ตัว power.md นะคะ ตัวนี้ก็คือจะทำการ set up นะคะ workspace นะคะ ซึ่ง onboarding section guide นะคะ ของตัว agent เนี่ย ผ่านตัว setup นะคะ แล้วก็ทำการ validate dependency นะคะ แล้วก็ทำการ install hook นะคะ หรือว่าตัวที่เป็น steering files นะคะ สามารถที่ซึ่งพวกนี้ก็สามารถที่จะทำการ invoke manually ได้นะคะ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ย ตอนที่เราทำการ run นะคะ Power ก็คือจะมีการ activate ในการใช้งานครั้งแรกตอนที่มีการ detect keyword นะคะ ซึ่ง agent นะคะก็คือจะทำการ follow นะคะ step automatically นะคะ ก็คือจะทำการเช็คนะคะ ถ้าสมมติว่า Docker นะคะ มีการ run นะคะ แล้วก็ทำการ validate นะคะ ตัวที่เป็น Supabase CLI นะคะ แล้วก็ทำการ create นะคะ ตัวที่เป็น performance review hook นะคะ ใน workspace นั่นเอง ตัวที่ 3 นะคะก็คือ workflow specific steering นะคะ ก็คือจะทำการโหลดนะคะ context on demand นะคะ ก็คือโหลดตอนที่จะใช้งานเท่านั้นนะคะ ซึ่งตัว power.md นะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยนะคะ map ของตัวที่เป็น steering files นะคะสำหรับตัว specific workflow นะคะ ตอนที่เรานะคะทำการทำงานนะคะกับตัวที่เป็น RLS policy นะคะ ตัว agent ก็คือจะทำการโหลด Supabase Database RLS policy.md นะคะ แล้วก็ตอนที่เราเนี่ยทำการเขียนนะคะตัว edge function นะคะ มันก็จะทำการโหลดตัวที่เป็น Supabase edge function md นะคะ ก็คือเขาบอกว่าด้วยฟีเจอร์ตัวนี้ค่ะ มันจะให้เราเนี่ยโฟกัสว่าสิ่งไหนนะคะที่เราจะโหลดแล้วสิ่งไหนที่เราจำเป็นที่จะต้อง ignore นะคะ ก็คือแทนที่เราจะโหลดทุกสิ่งอย่างนะคะ upfront เนี่ยเราตัว agent นะคะก็จะเลือกเฉพาะสิ่งที่สอดคล้องกับความต้องการของเราเท่านั้นนะคะสำหรับฟีเจอร์นะคะของตัวที่เป็น Agent Capability นะคะ Continual Learning ผ่าน Powers นะคะ ก็คือ Neon นะคะ ก็คือจะไม่ <laughs> Neon นะคะ ก็คือจะไม่มีการเรียนคังฟูครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็หยุดการทำงานนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบโจ๊กใช่ไหมคะ ซึ่งผ่านนะคะ Matrix นะคะ ก็จะทำการดาวน์โหลดนะคะ ตัว new capability นะคะ ในตอนที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้งานนะคะ ตัว Pilot Helicopter นะคะ Mastering Weapon นะคะ แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับ Matrix นะคะ ซึ่ง Power นะคะ ก็จะทำการ expand นะคะ ในสิ่งที่มันสามารถจะทำได้นะคะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำการ overwhelmed นะคะ หรือว่า overload ตัวเองนะคะ กับสิ่งที่มันจะสามารถทำได้นะคะ ซึ่งตัวเวอร์ชันของ AI Agent นะคะ Power ก็คือจะไม่ใช่แค่เป็น packaging format นะคะ แต่ว่ามันเนี่ยสามารถที่จะทำการ model นะคะ ก็คือจะมีการเรียนรู้นะคะ ตลอดเวลานะคะ ซึ่งตัว framework เนี่ยก็คือจะมีการพัฒนานะคะ แล้วก็ทีมเนี่ยก็สามารถที่จะทำการ build นะคะ ตัวที่เป็น internal tool นะคะ agent นะคะ เพื่อที่จะมีการนะคะเพิ่มความสามารถนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มจากศูนย์นะคะ เขาบอกว่าเมื่อวานนะคะก็คือ adding new tool นะคะก็จะเป็นการก็คือทุกวันนี้ก่อนตอนที่มี tool Claude พวกเนี้ยค่ะมาใหม่ๆเนาะเราจะต้องทำการ config นะคะ MCP manually นะก็แต่ว่าเราก็จะ hope นะคะว่า context เนี่ยจะไม่ overflow นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการติดตั้งนะคะ power นะคะ Supabase ship update SLL pattern นะคะ ซึ่งตัว agent เนี่ยก็จะทำการโหลดนะคะ automatically นะคะ ทีมก็จำเป็นที่จะต้องทำการ build design system นะคะ ซึ่งตัว package นะคะ ก็คือจะมี power แล้วก็ developer นะคะ ก็คือจะต้องรู้นะคะว่าจะใช้งานยังไงเนาะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นการที่ agent นะคะมีการเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่ามีความ useful มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะไม่แค่รู้นะคะว่าจะต้องทำอะไร ตอนที่เราทำการเปิดตัวที่เป็น AI tool ขึ้นมานะคะ แต่ว่าจะทำการ learn นะคะในสิ่งที่เรานะคะต้องการนะคะ แล้วก็ตอนไหนนะคะก็คือเวลาไหนที่จำเป็นที่จะต้องใช้งานนะคะ ซึ่งก็คือจะมีการ expand อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือมีการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ตัว expertise นะคะ ซึ่งก็คือจะเป็น tool นะคะ ซึ่งก็จะมีการ evolve นะคะ ตลอดเวลานะคะ ซึ่ง result ในการใช้ AI agent นะคะ ก็คือจะตอนที่เรานะคะทำการคิดเกี่ยวกับ design system นะคะ แล้วก็ตอนที่เราทำการคิดนะคะ เกี่ยวกับ database นะคะ ซึ่งตอนที่เราทำการคิดเกี่ยวกับ deployment นะคะ ก็คือจะเหมือนกับ human นะคะ ซึ่งเราตอนที่เราเรียนรู้ใช่ไหม เราก็จะแบบสมมติว่าถ้าเราต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับ database เนี้ยค่ะ เราก็เข้าไป research นะคะ แล้วก็อ่านซึ่งตัว power เนี่ยค่ะ ก็คือจะเหมือนกันเลย